อ้วนปรึกษาหน่อยดิอยากหารายได้เสริมอ่ะ
แล้วมีเงินมีทุนกี่บาท
ไม่มี นี่แคตตาล็อกโต๊ะญี่ปุ่นไม่สนใจหน่อยเหรอ
มีเก็บเงินปลายทางไหม
ไม่ pre-order จ่ายเงินเลย
เท่าไหร่
399ถ้าพรุ่งนี้200อย่าพลาดเลยนะ
โอ้โหต้องซื้อทีเดี๋ยวพลาด โอเค
โต๊ะของฉันก็มาส่งแล้วจุกลู เดี๋ยวฉันจะตรวจด้วยสายตาที่แหลมคม
โต๊ะนะครับ เอาสัก10 ตัวไหม
โอ้โหซื้อมาถมที่เหรอ
ฉันเครียดมากเลยนะ
อะไรของคุณเนี่ยฮะ
อ้วนปรึกษาหน่อยดิอยากหารายได้เสริมอ่ะ
แล้วมีเงินมีทุนกี่บาท
ไม่มี
งั้นก็จบ
ฉันอยากหารายได้เสริมอ่ะอ้วน
มันก็พอมีอยู่นะ
ฮะ ละ
คุณก็ไปเสนอขายกับลูกค้าเป็น pre-order ไง
pre-order คืออะไรอ่ะ
ขายของยังไม่รู้จักคำว่า pre-order อีกเหรอ
เอ้าก็ฉันไม่เคยขายอ่ะ
ก็เหมือนให้ลูกค้าเลือกสินค้าไว้ก่อนไงแล้วก็จ่ายเงินเรามาโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเอง
สุดยอดเจ้าอ้วน แล้วฉันจะหาลูกค้าจากไหนอ่ะ
โอ้โหคุณเล่นไม่รู้อะไรเลยขายของเนี่ยก็เริ่มง่ายๆไปขายให้เพื่อนๆก่อนสิ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห ยิ่งบอกยิ่งดูเท่ ไปสิรออะไรล่ะ คิดด้วยนะจะขายอะไรอ่ะหาตัวอย่างให้ลูกค้าดูด้วย
คิดว่าฉันโง่เหรอ
ใช่ มาเลยแพรรี่ลูกค้าคนแรก
อ้วนฉันไม่เคยขายของอ่ะ
เออเดี๋ยวเทรนให้
รถไฟเหรอ
โอ้โหจะตลกอะไรเนี่ย ตัวนี้ขายแบบ easy easy
เฮ้ยคุณว่าใคร
จะขายอะไรให้ลูกค้าดูดิ
ฉันเตรียมและโค้ดอ้วน
พบกับผมชายเดอะกายไม่มีใครอื่นหรอกนอกจากผมคนเดียวคนนี้ FC กดหัวใจกดไลค์มาให้เยอะๆเลยนะครับ
คุณคุยกับใครไม่ใส่หูฟัง
ผมซ้อม
มาสิยืนเขินอยู่นั่นแหละใช่เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอแพรรี่เอาตัวอย่างมาดู
นี่ชายรู้สึกว่าอะไรในบ้านมันเก่าไหม
ไม่มีนะ
เอ้า
โอ้ยเอาใหม่อย่าให้ลูกค้าตอบโต้เราได้สิอย่างเงี้ย
นี่แคตตาล็อกโต๊ะญี่ปุ่นไม่สนใจหน่อยเหรอ
เอาผมมีแล้ว
แต่มันเก่าแล้วไง FC เห็น FC ไม่ชอบนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เป็นระดับชายกายแคสเตอร์ใช้ของเก่าได้ยังไง
พูดมีเหตุผลนายขอรูปแบบทีนี่ผู้หญิงไป นี่ไปโดนผม นี่ไปโดนใจเออนี่แหละ
สรุปเอาตัวนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
มีเก็บเงินปลายทางไหม
ไม่ pre-order จ่ายเงินเลย
ผมไม่มีตังค์หรอก
ถ้า FC รู้ว่าไม่มีตังค์แย่เลย
โอเคผมมีทันทีเท่าไหร่
399ถ้าพรุ่งนี้200อย่าพลาดเลยนะ
โอ้โหต้องซื้อทีเดี๋ยวพลาด โอเค
มันโง่หรือเปล่าซื้อพรุ่งนี้200เอง
อุ้ยอ้วนเนี่ยดีผมต้องซื้อวันนี้ต้องซื้อวันนี้ไม่งั้นมันปลดโป้ใช่ไหมลี่
ใช่ใช่ใช่ชายเก่งและชายฉลาด เดี๋ยวทอนให้นะ
เอ้ยไม่ต้องให้ติป
เย่ปิดการขายได้หนึ่งตัว
วันหลังอ่ะมีโปรแบบเนี้ยมาบอกนะผมไม่พลาดแน่นอน
เฮ้ยลี่ใช้ได้นะไปขายคนอื่นต่อ
ฉันน่ะแน่นอนอยู่แล้วเรื่องการขายของ
ต่อไปขายห้องปุกกี้
ฉันไม่กล้าขายหรอกตื่นเต้น
โอ้ยผ่านเจ้าชายไปแล้วคนนึง วันเลเก้
มีอะไรอ้วนไม่หิวข้าว
ไม่ใช่มาขายข้าวเข้ามาสิเขินเลยล่ะ โอ้โหจะขายของไหมวันเนี้ยฮะ
อย่าเพิ่งยุ่งได้ป้ากำลังทำเนน
กี้จะนอนเรียก
เอ้าฉันตื่นเต้น
อุ้ยไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย กีกี้นั้นมีก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ย
นั้นมีกุ๊กกุ๊กกู
เฮ้ย
เฮ้ยสรุปจะพูดอะไร
นั้นมีแคตตาล็อก
กว่าจะพูดถูก
แคตตาล็อกอะไร
นี่ดูนี่โต๊ะญี่ปุ่น
โอ้ยรำคาญโว้ย
ระดับคุณหนูอย่างคุณน่ะถ้าไม่ซื้อมันจะเชยเอานะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไหนมีแบบไหนบ้าง
มีคิตตู้
คิตตี้นี่เองขายของอะไรพูดผิดพูดถูก
คูมะ แล้วก็เอลซ่า แล้วก็มิกกี้เมาส์
อย่างแปลนหน้าข้าเนี่ยเหมาะกับลายอะไรบอกมาสิเจ้านอน
แม่มด
เฮ้ย
อุ้ยไว้เขาหน่อยสิ
โอ้ยระดับคุณหนูต้องคิตตี้ค่ะ
เอ็งนี่เปลือกนะ
เมื่อกี้เจ้าอ้วนสั่งให้พูด
ผมยอมผิดเองถ้าคุณขายได้
สรุปคิตตี้นะคะคุณหนู
มันใกล้ไป เอามาตัวหนึ่งจ่ายสิ้นเดือน
สิ้นเดือนบ่ได้ pre-order
ไม่มีตังค์หรอก
ว้ายระดับคุณหนูไม่มีตังค์ได้ไง
ฉันมีฉันซ่อนไว้ คนอย่างเจกี้อะนะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ดีนะฉันแอบไว้ตรงนี้500ราคาเท่าไหร่ไหนว่ามาเซ
วันนี้399พรุ่งนี้199
งั้นฉันซื้อวันนี้เดี๋ยวราคาหมดโปรอ่ะ500ไม่ต้องถอน
ว่าแล้วคุณหนูต้องให้ติปฉัน
แน่นอน
นี่ฉลาดมากเลยนะพรุ่งนี้199
ใช่ไงใช่ไง
โอเคไป
กี้คิดถูกไหมคะท่านผู้ชมวันนี้399พรุ่งนี้199 399สิคะว่ามันต้องดีกว่าของแพงมันต้องดีกว่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไวๆหน่อยนะอ้วน
เคไปละ
พวกมันจะง่ายดายอะไรขนาดนี้เจ้าอ้วน
ผมบอกแล้วง่ายๆ
ดีเว้ยวันนี้ไม่มีใครมาแย่งดูหนัง ถ้าเจ้านอนมานะ ดูแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ ตากระตุกไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ยฟินเว้ย
หวัดดีเรา ไม่ตื่นเต้นอ่ะตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยฉันคุ้น
จู่โจมเลย
โล11ไหม
ไม่ใช่แบบนั้น เรามาขายของ
ก็มาสิ ดีนะ ฉันไม่สู้คนให้อภัย
สนุกดีอ่ะเรื่องนี้
น้อนมาขายของ
ฉันมีแคตตาลื่นมาให้ดู แล้วจะลื่นทำไมฉันพูดผิด แคตตาล็อก เปิดดูเอาแบบโต๊ะญี่ปุ่น
โอ้ยนี่เมืองไทย
โต๊ะญี่ปุ่นไม่ใช่ไปญี่ปุ่น
คิตตี้ยังไม่โดนยังไม่โดน คูมะอ่ะพอได้ โอ้โหสเวลแคลสเวลแคลนี่เจเอลโรต้องคู่กับเอลซ่า โอ้โหลายเนี้ยโดนจุย
ฮะ ตัวเองหน้าเหมือนเอลซ่า พิซซ่าว่าไปอย่าง
ไม่ซื้อแล้ว
ไปด่ามันทำไมล่ะ ถึงหน้ามันจะเหมือนพิซซ่าก็ตาม
เจ้าอ้วน นั่งดูทีวีไปเลย ใครหน้าเหมือนพิซซ่า
ไม่มี มีแต่คนสวย
โอเค คิดว่าลายเนี้ยเหมาะกับฉันไหม
ไม่เหมาะ
ว่าไงนะ
เหมาะสุดเหมาะสุดเลย
วันพี
ไม่ดูการ์ตูน
โอ้ยสั่งหนึ่งชิ้น
ปิดการขายสำเร็จ เย้ มันนี้
เอาเงินเลยเหรอ
Pre-order
ฉันไม่กินแฮมเบอร์เกอร์
ฉันบอก Pre-order
อ๋อแล้วราคาจักบาท
399
ยังไม่มีโปรอะไรเลยเหรอ
มีวันนี้399พรุ่งนี้100 เดียว
โอ้โห ฉันต้องจ่ายวันนี้เลยสิ ฉันต้องจ่ายแล้วไม่งั้นโง่แน่ๆ
เจงเจงเจง
ขอนับเปลแป๊บ วัน เดือน ปี
เอาหาไปถึงไหนเนี่ย
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่นะ100 200 300 400อ่ะ ไม่ต้องทอน
บาทเดียวทอดน้ำเกลือเลยอะเสียเวลา
ทำไมไปพูดกับลูกค้าอย่างนั้น
รอแป๊บนะคะเดี๋ยวมาส่ง
โอเค ไม่ต้องปอกไม่เอานะเว้ย
ไม่มีวันนั้นค่ะวันนี้ฉันเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจะได้เงินไม่ดีเหรอ ขายคนหนึ่งพอแล้วกำไรท่วม
อยู่ด้วยกันน่ะ ไม่ต้องตีกันนะหูบอ
อ้วนนางเป็ดมันพูดกับใครอะ
ๆเออมันเป็นบ้า
เราขายคนบ้าได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ฉันไม่บ้า แล้วพวกคุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอ้าเดินมาสิ โอ้ยคิดว่าผมเป็นซุปเปอร์แมนหรือไงบินมา เนี่ยหุ่นก็เหมือนอยู่ อย่าบูลลี่ผมด้วยสายตา จู่โจมเลย
นางเป็ดตัวตัวไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ ไปขายของครับ
นางดักนางดักดูนี่ดิ
โอ้โห เมื่อกี้ยังด่าฉันอยู่เลย
ใครจะไปพูดอย่างนั้นหูแว่วแล้ว
มีอะไรอีกล่ะ
เนี่ยเหมาะกับคุณมากเลย
ความสวยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ คนสวยไม่มีโต๊ะญี่ปุ่นได้ยังไง
เออ ใช่ ไหนขอดูแบบหน่อยเซล โอ้โห นี่เลยคือลือหนึ่งเดียวในใจฉัน
สั่งเลยไหมคะ
สั่งสิ
ลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมขายเก่งมาก
โต๊ะคุมะหนึ่งตัวของนางดัก
เฮ้ย พี่นิสเซ
เอาตังมา
เอาจ่ายเลยเหรอ
มันเป็น pre-order
โอ้โห เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ มี pre-order ด้วย
ทั้งๆที่หน้านักเป็ดเหมือนพีเดเตอร์
ฮาจะอ้วนไม่ซื้อแล้ว
อ้วนพูดอะไรอ่ะต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะคนสวย
เออ ไม่เป็นไรให้อภัย
มันเหมือนพี่
หยุดเลยนะเจ้าอ้วน จักบาท
โปรวันนี้จ่าย399พรุ่งนี้จ่าย1,000เลยนะเว้ย
โอ้หมดกระเป๋าพี่นิดเลยนะเนี่ย200 300 360
มัน399
โอ้ยลดให้หน่อยสิเจ๊เพลลี่คนสวย
ก็ได้เห็นว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห บายอมเหมือนกันอีก ไม่เป็นไรลดให้ลูกค้าหน่อย
ไปรับสินค้ากัน
ไวๆนะอยากเห็น
สักครู่
โอ้ยอ้วนอะค่ะไม่ช่วยยกหน่อยหรอ
ก็คุณเป็นคนขายอ่ะ เชิญครับเชิญสินค้า pre-order ได้แล้ว
เฮ้ยไวจังอ่ะ
อ้วนเซอร์วิสไม่มีคำว่า slow
ตัวใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนโต๊ะให้ผมด้วย
ครับผม ไว้สิกลางโต๊ะสิมัวแต่อึดอัดลูกค้าหนีหมดอยากได้เงินเขาต้องขยันจำไว้ กลางสิกลาง ไม่ใช่กลางมือกลางโต๊ะสิครับ
ก็พูดไม่ชัดเจน
โอ้โหผมอยากจะบ้า
แถมแถมแถมแกะพลาสติกให้ลูกค้าด้วย
โอ้โหเยี่ยมมาก
ดีดีดีผมขอตรวจสินค้าหน่อย
เชิญครับเชิญครับ
เชิญตรวจเลยค่ะคุณลูกค้า
ลายมิกกี้เมาส์เนี่ยผมชอบนะแบบนี้ไม่ได้แล้วผมอยากจะจ่ายเงินอีกสักรอบ
จ่ายมาสิ
ไม่มีตังค์
เรียบร้อยนะคะฉันจะไปส่งบ้านอื่นต่อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
Thank you
โอเค
ผมแถมยางให้
ฉันยกอยู่คนเดียวอีกแล้วอ้วน
ก็คุณเป็นคนขายไง มาแล้วครับลูกค้ารวดเร็วทันใจ
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ โอ้โหสวยตรงปกไม่จกตา
แน่นอนอยู่แล้วเจแพรรี่ไม่เคยโกงใครถ้าไม่จำเป็น
เฮ้ยต้องซื่อสัตย์สิ
แกะพลาสติกและกางโตให้ด้วย
มันเป็นบริการของเราอยู่แล้วค่ะ
ลี่สู้ๆ
ฉันทำอยู่คนเดียวได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจน
เหนื่อยต้องทน มันไม่มีอะไรง่ายๆหรอกค่ะท่านผู้ชม เชิญตรวจสินค้าค่ะหนูปุกกี้
คุณหนู
โอเคค่ะคุณหนูปุกกี้
อย่าให้มีรอยนะฉันไม่ชอบของมีรอย
การันตีคุณภาพโดยตินเซอร์วิสครับ
เชิญตรวจจ้ะ
ไม่ดีเอาของคืนนะ โอเคเรียบร้อยสมบูรณ์กลับไปได้
เอา
เอาไปส่งบ้านอื่นต่อ
ขอให้มีความสุขกับโต๊ะใหม่นะคะ โอ้ยเจ้าอ้วนไม่ช่วยถืออะไรเลย
คุณขายคุณได้ค่าคอมเลยนะ
คอมพิวเตอร์
คอมมิชชั่นนะดิ โอ้ คอมพิวเตอร์มาทำอะไร เอามาเล่นเกมเหรอ
ในที่สุดโต๊ะของฉันก็มาส่งแล้ว จุกรู
เดี๋ยวฉันจะแกะแล้วตั้งให้เลยนะคะ
ดีต้อง service ขายของต้องบริการนะจำไว้กางโต๊ะวางให้ลูกค้าด้วย
ค่ะบอสอ้วน เอาแล้วคนไม่ช่วยเหรอ
คุณอยู่ในช่วงฝึกงานนะ เสร็จแล้วไปตรวจเด
พูดไม่ดีฉันไม่ไป
เสร็จแล้วไปตรวจครัช
ดี ถ้ามีรอยฉันไม่จ่ายเงินนะ
เอ็งจ่ายไปแล้ว
อ้าวฉันพลาด เดี๋ยวฉันจะตรวจด้วยสายตาที่แหลมคม โอเคโต๊ะดูดีสมราคาคือลือ
เจ้าหญิงก็ต้องมีแบบนี้ละค่ะ
จะยุ่งอะดิ
เอ้ย
ไปอ้วนไปส่งที่อื่นต่อ
บอสอ้วน
ค่ะบอสอ้วน
ขอให้มีความสุขกับโต๊ะนะครับ เอาสัก10 ตัวไหม
โอ้โหซื้อมาถมที่เหรอ
ไป
เจ้าอ้วนฉันยกอีกแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วคุณเป็นเด็กฝึกงานต้องทำทุกอย่าง มาผมเปิดประตูให้ปกติเปิดเองนะ
ได้แล้วคุณดัก
โอ้โห สวยตรงปก แกะพลาสติกแล้ววางให้ฉันด้วย ฉันมีโต๊ะญี่ปุ่นแล้วเว้ย เฮ้ย ทำไมมีรอยถลอกอ่ะ
เฮ้ยมีได้ไงอ่ะ
สงสัยลูกเป็ดเมื่อกี้แน่เลยวิ่งชน
เออ ไม่เป็นไรพวกเดียวกัน
แกะเลย
ถ้าเป็นตัวอื่นนะฉันไม่ยอมแน่ ดีนะเป็นลูกเป็ด
มันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะอ้วน
สงสัยระวังซ้อนกัน
เฮ้ย เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อ๋อ ลูกเป็ดวิ่งชน
เก็บขยะให้ฉันด้วยนะ ความสะอาดต้องมาก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเชิญตรวจรับสินค้านะคะ
ฉันจะตรวจแล้วนะ เฮ้มีรอย
ก็บอกลูกเป็ดเดินชนไงคะ
เออ ไม่เป็นไร
จบการขายได้อย่างสมบูรณ์วันนี้4 ตัว
โอ้ขายได้4 ตัวเลยเหรอ
ก็คนขยัน สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
Pre-order ร้านตินตินขายทุกอย่าง
ตอนนี้พวกเรามีช่องเบื้องหลังแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ